กล้วยต้มคลุกมะพร้าวของโปรดของปุ้ยใครชอบกินบ้างคะ คุณยายทำให้กินอร่อยมาก กล้วยไม่ฝาดหวานธรรมชาติดีต่อสุขภาพ เราก็จะใช้กล้วยที่สุกห่ามนะคะ ปุ้ยชอบกินแบบนี้ค่ะ ถ้าใช้กล้วยงอมเกินไปเวลาต้มออกมาจะเละนะคะ ล้างกล้วยจนสะอาดดีแล้วเราก็นำมาต้มเลยค่ะ ต้มกล้วยประมาณ 30-40 นาทีค่ะ หรือจนกว่าเปลือกกล้วยจะแตกนะคะ อันนี้คือเนื้อมะพร้าวขูด คุณยายจะโรยเกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มะพร้าวของเราออกมารสชาติเค็มๆมันๆนะคะ ต้มกล้วยเสร็จแล้วเราก็นำมะพร้าวมานึ่งต่อเลยค่ะ นึ่งมะพร้าวเพื่อให้มะพร้าวไม่บูดง่ายนะคะ กล้วยต้มเราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ พอกล้วยเย็นสนิทดีแล้วเราก็นำมาปอกเปลือกได้เลยนะคะ คุณยายจะหั่นหนึ่งลูกได้4ชิ้นค่ะ ไม่คลุกมะพร้าวก็อร่อยนะคะ คุณยายบอกว่ากล้วยต้มเป็นขนมสมัยวัยเด็กของคุณยายเลยนะคะ สมัยก่อนไม่มีขนมขบเคี้ยว ก็จะใช้กล้วยต้มคลุกมะพร้าวนี่แหละค่ะกินกัน อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ ถ้าใครท้องผูกลองกินกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยต้มนะคะ จะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆตักมะพร้าวที่นึ่งไว้โรยลงไปบนกล้วยเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปุ้ยชอบรสชาติหวานแบบธรรมชาตินะคะ อร่อยเคี้ยวหนึบหนับ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลทรายเพิ่มได้ค่ะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ